โอเคขึ้นไหมคะ feedback
ของอะไรครับ
ภาพอะค่ะ
ของ อ Anatomy เหรอครับ
อะไรตรงนี้ใช่
ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ไม่ได้มี feedback อะไร ก็เป็นการจัดแสดงภาพของพี่ใหญ่ ซึ่งก็เกือบทุก ๆ ครั้งที่มีการจัด เราก็มีโอกาสได้ไปร่วมถ่ายรูปให้หลาย ๆ ครั้ง ตั้งแต่ตอนที่เป็น เอ่อ ที่จัดเป็นหน้าสดที่ ที่เอาดารานางแบบมา แล้วก็ไม่แต่งหน้าเลย แล้วก็มาถ่าย อะไรอย่างเงี้ย จนถึงครั้งนี้ก็
เชิญหมายเลข บี
ถือว่าเป็น เป็นงานเก็บนะครับ
ศูนย์ หนึ่งเจ็ดค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้มีโอกาสได้ ได้ร่วมงานกับพี่ใหญ่ ซึ่งเราก็เคยแบบร่วมงานถ่ายแบบมาเยอะมาก
ของเรา happy เนาะ
ดีครับ ทุกคนออกมาดีหมดเลยครับทั้ง
โอเค
กี่ร้อยคนไม่แน่ใจ หลาย หลายคนนะ
มี มีทาบทามแบบปีต่อไปอะไรไหมคะตอนนี้
จริง ๆ ผมก็ถ่ายให้เขาทุกปีอยู่แล้ว เพราะพี่ใหญ่ก็เหมือนกับ Daddy อยู่แล้ว
อืมเดี๋ยวคนอืม
ปีหน้าเนี่ยเขาบอกหรือยังว่าจะเป็นคอนเซปต์ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับ ทุก ๆ ปีก็แบบเราจะรู้กะทันหัน ก็คือรู้วันนั้นแหละครับ
<chuckles>
ว่าจะไปถ่ายอะไร
อาแต่ก็รับ
เออ
จริง
ต้องติด
รับเลยตลอด
ๆใช่ ทุกคน ทุกคนก็ไปด้วย ด้วยความรักอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็ ก็แบบเหมือนก็ ก็เป็น เป็นพี่ที่น่ารักมากอะครับ เราก็แบบมีโอกาสได้ทำงานให้หลายครั้ง ก็ไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้ว
เรียกว่า body ต้องพร้อมตลอดเวลาเผื่อเขาเรียก
ทุก ๆคนน่ะ ก็ที่พี่ใหญ่เขาเรียกก็ เดี๋ยวนี้นะครับ เรื่องเทคโนโลยีก็ช่วยเยอะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบ โอ้โฮ ถึงขั้นแบบหุ่นดีมาก อะไรอย่างเงี้ย เรา เรา เราแค่ดูแลสุขภาพให้แบบไม่อ้วน แล้วก็ไปถ่าย เดี๋ยวมันก็มีการเลือก เลือกใช้แสง เลือกใช้ภาพที่ออกมาแล้วทุกคนก็ดูดีนะครับ
อันนี้เซกซีสุดไหมคะพี่เวียร์
เชิญหมายเลขบี
เฉย ๆ ครับอันนี้
เอ่อ
ศูนย์หนึ่งแปดค่ะ
แต่เมื่อกี้บอกว่าผอมลง เมื่อกี้บอกตัวเองผอมลง
ผอมลงครับเตรียมละครเรื่องใหม่
เพราะอะไร
มันเป็นละครบู๊ บู๊ บู๊ครับ
ลงไปกี่โลคะพี่เวียร์
คือมัน
ฮะ
ลงไปกี่โล
ก็เดี๋ยวจะให้ลงไปอีกสักประมาณสักสองสามโล
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
ทำไมทำไมต้องให้ผอมลงขนาดนั้นนะ
เออทำไมละครบู๊ต้องให้แบบ
ผอมขนาดนั้น
ก็ไม่รู้อะ อยากเปลี่ยนบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แบบอยากลองอีก
คือเรื่องนี้มันดูล่ำ อะไรอย่างงี้แล้ว ใช่ไหมคะหรือว่าไง <chuckles>
ก็ไม่นะก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแบบประมาณไหน แต่ว่ามันก็เป็นละครที่ ที่เป็นอีกแนวที่มัน modern หน่อยอะครับ แล้วแบบเราก็ไม่รู้ว่า เราอยากให้แบบเป็นอีกแบบหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือผู้ใหญ่สั่งมาว่าให้ผอมลงหรืออะไรยังไงหรือว่าเรา
ไม่มีครับ
เชิญหมายเลข
ไม่มีใครสั่งผม
เอ
ก็ ก็ ก็เป็นแบบ
ค่ะ
เราก็ลองแบบคิด ๆ ดู อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เวีย diet เองหรือว่าฟิตเนสเอา กดน้ำตา
เอ่อ
diet หรือว่ายังไง
เป็น เขาเรียกว่าควบคุมอาหาร
เชิญหมายเลขเอ
ใช่แล้วก็แบบ cardio แบบเดินเยอะขึ้น
ศูนย์หนึ่งห้าค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ช่วยได้ครับ ช่วยได้
ซิกแพคอะไรจะหายไปไหมคะเขาบอก
มันจะชัดขึ้นนะครับ
เออ
อืม
ใช่ครับ การ การ cardio คือการทำให้ซิกซ์แพ็กชัดขึ้น การทำให้กล้ามเนื้อชัดขึ้น
อืม
อย่างงี้เรื่องหน้าต้องมีโชว์ซิกแพกอีกไหมคะ
โชว์ความหลัง
น้อยกว่าเรื่องนี้แน่นอน แต่ว่าคือเขาอาจจะอยากให้แบบดู hard ครับ
อืม
อืม
ดูแบบเป็น มันเป็นนักฆ่า อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ตอนนี้รับละครอีกกี่เรื่องอะพี่เวียร์
ก็ทีละเรื่องครับ
อืม
ทีละเรื่อง พอจบ หนึ่ง เรื่องก็ต่อ หนึ่ง เรื่อง พอจบ หนึ่ง เรื่องก็ต่อ หนึ่ง เรื่องครับ
ทำไมไม่รับแบบซ้อนคู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เชิงซ้อนครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วนักแสดงส่วนใหญ่ก็รับได้ทีละ สอง เรื่อง ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไม่ได้รับแบบ ควบคู่แบบถ่ายไปพร้อมกัน อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ มันก็จะมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งจบก่อน เราก็จะมีเวลาว่าง ก็แค่ถ่ายแค่เรื่องเดียว แล้วก็ว่างแบบอีกคิวหนึ่ง สาม เดือน อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะ <chuckles>
อืมจริง ๆ ผู้ใหญ่แบบ
จะได้ไม่เหนื่อยมาก
จริง ๆ ผู้ใหญ่ป้อนงานให้เราแบบตลอดเยอะ ๆ แบบเยอะไหมคะ แบบครั้งหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบเอาบทมาให้เราเลือก อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ จริง ๆ เอ่อ ทางผู้ใหญ่เขาก็จะ จะดูบทที่เหมาะสมให้ แล้วก็ดู ดูเรื่องคิวนักแสดงร่วมด้วย
เวียเดินหน้าหน่อย
ไม่ใช่แค่คิวเราคนเดียวนะครับ ก็ ก็เนี่ยครับ ก็คือก็รับทีละเรื่อง แต่เขาก็จะมีให้เราดูไว้แบบ เหมือนสมมุติให้เราเลือก สาม เรื่อง
อืม
เราก็เลือกไว้เลย สาม เรื่องเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเรื่องไหนจบ เรื่องต่อไปก็ถ่ายต่อ อะไรเงี้ยครับ
อ
ใช
อย่างเรื่องนี้นาง่เอกใครคะพี่เวียแง้มแง้ม
า
เรื่องใหม่
นางเอกได้หรือยัง
เขายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอวัน fitting นะว่าใคร แล้วเดี๋ยวก็คงรู้กันวันนั้นแหละ
ใกล้ใกล้ fitting ยังคะ
อา
ยังครับ น่าจะอีก สอง อีก สาม เดือนจะถ่ายเรื่องใหม่นะครับ แล้วก็ในระยะเวลาระหว่าง สาม เดือนเนี้ย ไม่รู้ว่าเดือนไหนหรืออาทิตย์ไหนอะ ก็ต้องมี fitting กันก่อน
อืม จะมีเล่นหนังอีกไหม?
มีเรื่อย ๆ อยู่แล้วครับภาพยนตร์
อืม มี มีติดต่อมาใช่ไหมคะ?
มีรับไปแล้วไหม
ใช่ครับ ก็มีถ่ายอยู่บ้างอะไรบ้างครับ
เออกี่เรื่องคะตอนนี้
ติดใจหรือยังคะพี่เวียติดใจกับภาพยนตร์หรือยัง
มันก็เป็นศาสตร์เดียวกันนะครับ มันก็สนุกเหมือนกัน คล้าย ๆ กับละคร แต่จะละเอียดกว่า แล้วก็ถ่ายเร็วกว่า
<laughs> ตอนนี้ถ่ายอยู่กี่เรื่องคะ มีกี่เรื่อง?
ก็มีอยู่ครับ มีอยู่ ๆ
อืม
ปีหน้ามั้งได้ดู
อืม หนังไทย
อะไรนะครับ
หนังไทยใช่ไหม?
หนังไทย หนังไทย หนังไทย
<laughs> เออ มีหนังแบบต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ย ติดต่อมาบ้างไหม?
มีนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลา
อืม ส่วนมากเป็นที่ไหนอะคะ?
งานเยอะขนาดนี้เวลาให้ผู้หญิงไหมคะพี่เวีย
เอ่อ ไม่มีครับ ไม่มีอยู่แล้ว
เออ ส่วนมากที่ ที่ต่างประเทศติดต่อมาเป็นของที่ไหนอะคะ?
ก็จะเป็นหนัง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังที่ อ่า เป็นหนังต่างประเทศแล้วมาถ่ายที่เมืองไทย แล้วก็ อ่า มีทีมแคสต์ของประเทศไทยอยู่แล้วที่แคสต์นักแสดงที่เป็นคนไทย เพื่อที่จะไปร่วมเล่นเป็นซีนเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ว่าก็เป็นซีนที่ ที่เด่น หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แบบ สามสี่ ฉากในหนัง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะมีทีมอยู่แล้ว ซึ่งที่เราเห็นพี่ ๆ รุ่นพี่เราไปถ่ายหนังพวก Hollywood ต่าง ๆ อะไรเงี้ย
พี่บู อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยครับ พวกเนี้ยเขาจะมีติดต่อมาแบบ "เฮ้ย คาแรกเตอร์นี้ไปลอง cast ไหมเวียร์
เออ
" อะไรอย่างเงี้ย เราก็ "เฮ้ย พี่ ไม่มีเวลาว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ก็
โอเค
ใจก็อยากจะลอง
อยากไป
เอ
ไปอยู่ตรงนั้น
ใช่ มันก็น่าสนุกครับ
อๆ ๆ
เพราะว่าเรา
อืม
มันแปลกใหม่ อะไรอย่างเงี้ย
อืมปฏิเสธไปเยอะไหมคะพี่?
เออ
ไม่ได้ปฏิเสธครับ ไม่มีเวลาครับผม
เอ
<chuckles>
คือคือ
อ
รคือไม่ใช่ว่าได้เลยนะ
เออบอก
คุณต้องไปแคสต์อี
เออ
อืม
กว่าแบบผ่านไม่ผ่าน
เออๆได้ลองไปบ้าง
อะไรเงี้ย
เออไม่ลอง
สักเรื่องบ้างหรือยัง?
ยัง ๆเดี๋ยวต้องหาเวลาไปลองดูว่ามันจะ
เคลียร์เคลียร์
เออ
ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
อืม ส่วนมากเป็นแบบ Hollywood อะไรอย่างงี้เลยไหมคะที่ลอง
ใช่ประมาณนั้น
อืม
เสียดายไหมอะ บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนประตูบานหนึ่งที่เราจะก้าวไปอย่างงี้ก็ได้เนาะเออ
ไม่ครับมัน ผมว่ามันมีมาเรื่อย ๆ
อือ ๆ ๆ
อืม เพราะบาง บางบทมันก็อาจจะไม่ ไม่เหมาะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
แต่เรายังไม่เก่งขนาดนั้นหรอก ก็ แต่แค่แบบถ้ามีโอกาสได้ไปลองแคสต์ดูบ้าง หรือว่าอะไรดูบ้าง ผมว่ามันก็น่าจะเป็นประสบการณ์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เสียดายโอกาสนะ ถ้าเกิดเราเล่นแล้ว เรา เฮ้ย เราไปได้ไกลจริง ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยครับ อย่าเลยเอา
<laughs> เดี๋ยวเลย
ไม่ลอง
สัญญาที่ช่องก็อยู่ อยู่อีกหลายปี
อืม
เราก็ยังมีหน้าที่หลัก ๆ ของเราอยู่
อืม
ก็เต็มที่เป็นนักแสดงช่อง เจ็ด ก่อน
อืม
งานอื่น ๆ ก็ค่อยว่ากัน
อืม